เอ่อสวัสดีครับสำหรับเอ่อชาว เอ วี เอ เหล่าสหาย เอ วี เอ เหล่าเพื่อนฝูง และใครที่เล่น เอ วี เอ ไต้หวันอยู่ มีข้อสงสัยในการเติมเงิน เอ วี เอ ไต้หวันเติมยังไง ซึ่ง ผมก็จะมาทำคลิป ง่ายๆ ให้ได้ <coughs> ศึกษากันและนำไปใช้ ซึ่งผมเองก็ <coughs> เมื่อก่อนผมก็เสิร์ชหาใน Google มันก็มีอยู่ แต่ตอนนี้เพื่อนที่เวลาเล่นเกมแล้วเจอ และถามมาผมก็บอกให้เขาไปเสิร์ชหาใน Google <coughs> ซึ่งเขาก็บอกว่ามันไม่มีแล้ว ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันยังมีหรือไม่มีอยู่ แต่ว่าถ้ามันยังไม่มีหรือยังไงจริงๆ ผมก็ <coughs> จะทำให้ก็แล้วกัน เอาเป็นง่ายๆเลย เมื่อเราเปิดตัวกะ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Garena ของเรามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะดูเนี่ยตรง ใต้ชื่อ ตัวที่เราใต้ชื่อเรานี่แหละ จะมีรูปหอยเชลล์อยู่ตรงเนี้ย ซึ่งตอนนี้ผมเหลือแค่หกสิบเชลล์ ซึ่งมันยังไม่สามารถแลกได้ เราก็กดตรงนี้แหละครับ กดคลิกเข้าไปก็จะเข้าไปที่ <coughs> หน้าการีนา เติมเงิน <coughs> เมื่อเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ เราก็ล็อกอินเข้าไปซะ จำไว้ซะ <coughs> เวลาคราวหน้าจะได้ไม่ต้องลำบากเนี่ยก็จะเข้ามาแล้วครับ เราจะใช้บัตรอะไรเติม ก็เป็นบัตรเติมเงินการีนาแล้วก็คลิกตรงนี้ ถ้า AirPay แล้วก็คลิกตรงนี้ แล้วถ้าส่วนใหญ่พวกเราจะใช้กันที่เป็น TrueMove ใช่ไหม แล้วก็คลิกไป อันนี้ผม ไม่ได้ซื้อบัตร มาเติมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เก้าสิบเชลร้อยสามสิบห้า ถ้าเมื่อกี้ถ้าผมมีบัตรอยู่ ผมเติมเข้าไปก็จะไปบวกเพิ่มเป็น ร้อยเก้าสิบห้า ก็สามารถแลกได้ ร้อยสี่สิบเชล อ่า ตรงนี้ก็ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ เราก็เติม แล้วก็เติมไอ้ แล้วก็ กรอกรหัสบัตรของเราไป พอกรอกเสร็จปุ๊บ เราก็คลิกตรงนี้ที่เติมเงิน อ่า ตอนนี้ผม <laughs> มันจะขึ้นแจ้งว่าผมไม่ได้กรอกรหัสบัตรลงไป เมื่อ กรอกเสร็จแล้ว เติมตรงนี้เสร็จแล้ว มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้ดูอีกทีว่า ตอนนี้เราเติมไปเท่าไหร่ ยัง ตอนนี้เราเติมไปเท่าไหร่ พอเราเติมตรงนี้เสร็จถึงกระบวนการนั้นเสร็จแล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ ปิดไป พอปิดแล้วก็มาถึงคราวที่ เราจะต้องแลกเงินเป็นเกมของเรา เราก็คลิกไป มันปกติมันก็กดตรงไหนก็ได้นะครับ กดเกมไหนก็ได้ แต่ว่าเราเล่น เอ วี แล้วกด เอ วี แล้วกดมาที่ Top Up มันก็จะขึ้น โอเค ขึ้นมาตรงนี้ เราก็ต้องล็อกอินเข้าไปก่อนเหมือนกันครับ โอเค ล็อกอิน แล้วก็กด ไอ้ตัวแดงๆเนี่ย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คงจะเป็น next ถัดไปหรือไงนี่แหละ อ่า พอเราล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้ว เงินในเกม หอยเชลของเรา เชลของผมก็จะเหลือแค่หกสิบ แล้วทีนี้เราจะกดตัวไหน เรากดตัวสุดท้ายนี้ ปุ๊บ แล้วก็จะให้เราเลือกเกม เราก็เลือกเป็น เอ วี เอ พอเลือกปุ๊บ เขาจะมีให้เลือกเรามีเชลอยู่เท่าไหร่ สมมติว่ามีเชลอยู่ สามพันห้าร้อย มันก็จะแลกได้ สามพันห้าร้อย เราคลิกตรงนั้นไป เรามีแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เราก็คลิกตรงนี้ไป เรามี สามร้อยห้าสิบ เราก็คลิก คือว่าเรา แลกตามจำนวนที่เราเติมและตามจำนวนที่เรามี แต่หลักๆมันจะเป็น ที่เราสามารถแลกได้ เมื่อเราคลิกเสร็จแล้ว เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็กดตกลง อันนี้ เราก็จะถามว่าจะแลก หนึ่งร้อยสี่สิบ จริงหรือไม่ อ่า เราก็คลิกตรงนี้ แต่ว่า ของผมมันไม่มี มันก็เลยเป็นร้องไห้ ถ้าเป็น ถ้ามันมีครบให้แลกได้ มันจะเป็นรูปไอ้ตัวนี้เหาะเหมือนซูเปอร์แมน แล้วก็มีคำว่า go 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 เสร็จแล้วเราก็คลิกตัวแดงนี่ เงินก็จะเข้าไปในเงิน เงินก็จะเข้าไปในเกมของเราแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นขบวนการ หวังว่าคงจะ เข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ แอด เฟซผมมาก็ได้นะครับ ชื่อ วี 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 นะครับ V สามคำ โอเคครับ แค่นี้เลยครับ สวัสดีครับ มีอะไรที่ผมพอช่วยได้ ผมก็ จะช่วยเท่าที่จะช่วยได้ สำหรับคอเกม โอเคครับ สวัสดีครับ